เขาออกไปถามเลยนะบอกใครอยู่กับมันมั่งไอ้บางขวางเนี่ยไอ้หนูเนี่ยโหรู้กันเต็มเลยนะ
ลุกขึ้นมาเต็มเลยเหรออืม
ผมอยู่ครับผมอยู่ครับแต่บางคนก็ไม่รู้อย่างนี้เราไม่ได้จี้นะ
อ่า
คือเขาถามเองแล้วมึงก็คือรับกันขึ้นมาเองว่าผมอยู่กับเขาครับผมอยู่กับเขาครับก็โอเค
อ่า เออ
คนละครึ่งละครึ่งเกือบเสีย
เกือบเสีย
ไอ้เหี้ย
ดีนะคิดได้ก่อนเขียนเออ
ดีนะเออคิดทันน่ะเออเสือกเฟี้ยวเฉย เหมือนจะจี้อ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเฟี้ยวเสือเฟี้ยวเฉย
เออเสือกเฟี้ยวเฉยเออแล้วมีคนเด้งอ่ะเออก็โอเคอ่ะเออหัวหน้าคือพวกเนี้ยไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมคนเดียวล้วนๆแล้วหัวหน้าจะทำยังไงกับผมเดี๋ยวว่ามึงไปกักบริเวณดีกว่าสงกรานต์เนี้ยมึงไม่ต้องเล่นแล้ว
เออ ดี อืม อ่าฮะ
ลงมาแล้วช่วงสงกรานต์พอดีใช่ไหมเราย้ายไปมีนาใช่ไหมเฮ้ยวันที่ห้ามีนาเราย้ายไปห้าสามแล้วก็ช่วงสงกรานต์เราขังอยู่ประมาณเดือนนึงแล้วก็สงกรานต์พอดีใช่ไหมแล้วเราลงก่อนสงกรานต์เราลงมาข้างล่างเดี๋ยวมึงมาอยู่เนี่ยกูไปขังมึงเนี่ยกักบริเวณอยู่บนตึกมึงไม่ต้องลงมาข้างล่างหลังสงกรานต์มึงค่อยลงบอกได้ครับเราก็ขึ้นไปเขาไม่เอาเรื่องแค่กักบริเวณ
อ่าฮะ